สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาวสวนและผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็จะพาเข้าสวนกันนะครับ วันนี้เราจะไปเก็บส้มโอ แล้วก็พาไปรีวิวทางไปสวนด้วย ตัวนี้เป็นทางที่ลำบากที่สุดนะครับของแปลง ที่เราปลูกผลไม้ไว้
ได้เยอะไหม
เมื่อกี้ก็ทักทายไปนะครับ พี่ที่ปลูกขนุนนะครับ เป็น สวนติดกันนะครับ ก็ใช้รถไถเหมือนกัน เพราะว่าทางหน้าฝนแถวเนี้ย ลำบากนะครับ ยัง พัฒนาไม่ถึง ที่สวนก็เวลาหน้าฝนก็จะเน้นใช้เนี่ยครับ รถเปิดประทุนคันนี้เลย เป็นคัน ยี่สิบสอง แรง ส่วนมากที่บ้านก็จะใช้รถ อ่า เก่าญี่ปุ่นเนาะ เป็นคูโบต้า นี่ แอล สองสองศูนย์สอง นะครับ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆชาวสวนจะใช้ แนวไหนกันบ้างนะครับ ทางจะลำบากกว่าของที่สวนไหม หรือว่าสบายกว่าก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ลองดูนะครับ เนี่ยครับ อันนี้เป็นทางสาธารณะนะครับ เป็นของอบต.นะครับ ก็ถ้ารถธรรมดามาก็มีติดนะครับ ก็เลยต้องใช้เป็น รถไถขับสี่เปิดประทุนของเรา ยี่สิบสอง แรงนะครับ รีวิวรถไถเลยทีเดียว วิ่งคันนี้วิ่งได้ ห้า กิโลเมตร ถึง สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ที่วันนี้ชิลได้เพราะว่าฝนมันตกพรำๆนะครับ บรรยากาศดีมาก ก็เลยถือโอกาสพาเพื่อนๆชาวสวนมา รีวิวทางเข้าสวนกันไปเลยนะครับ ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มพรำๆนะครับ ตลอดทางเลยนะครับ แต่เราก็ไปต่อนะครับ ช่วงนี้เราก็เลี้ยวเข้ามาทางส่วนบุคคลของเรานะครับ เป็นที่ ส่วนบุคคลที่เป็นแปลงติดๆกันระหว่าง ญาติพี่น้องในสวนนะครับ เป็นตระกูลเดียวกันนะครับ แปลงก็จะชิดกันเลย ไม่มี รั้วไม่มีอะไร คือรู้กันด้วยไม้หลักแดนนะครับ อันนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ ก็มาปลูก มะพร้าวก่อนเลย เอามะพร้าวมาจากบ้านนะครับ ที่วางขายไว้หน้าบ้านเป็นลูก มะพร้าวแก่ แล้วมันงอกขึ้นนะครับ แล้วก็มา วันนี้เอามะพร้าวน้ำหอมมาปลูก เราก็ปลูกตามแดนนี่แหละครับ อีกฝั่งนึงเป็นของ ของลูกพี่ลูกน้องกัน อันนี้อีกฝั่งนึงเป็นของเรา อย่างเงี้ยก็ปลูกกันได้นะครับ แล้วก็ปลูกในแนวของเราเป็นแดนไป อันนี้ผู้เชี่ยวชาญในการปลูกนะครับ ก็คือน้องเกียร์นะครับ เป็นพนักงานของที่สวนเราเอง คนหนึ่งก็เชี่ยวชาญหลายอย่างอยู่ครับ อันนี้เชี่ยวชาญการปลูก เอ่อ คนไหนปลูกขึ้นดีก็ให้คนนั้นปลูกบ่อยๆครับ คนโบราณเขาเรียกว่ามือเย็นเนาะ ก็ปลูกเข้าไปปลูกแล้วมันก็ งาม อันนี้คือต้องหาทำเลเหมาะๆนะครับ จริงๆตรงนี้โล่งเพราะว่าโดนพายุบ้างช้างมาชนบ้าง คือที่แปลงเนี้ยบางทีก็มีช้างหลงมาจากเขาใหญ่อะครับ เป็นยี่สิบกิโลเลยนะ เดินหลงมาเป็นตัวเดียวๆ ไม่รู้ว่าหลงหรือว่าเขาหาที่กินใหม่เนาะ พื้นใหม่เขาก็จะมีตัวมาสำรวจ เจ้าหน้าที่ก็มาผลักดันออกไปนะครับ แต่บางคนก็จะคิดว่าเรา เราไปบุกรุกป่าเขาหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ อันนี้อยู่มานานแล้วเป็นแบบจะเป็นร้อยปีแล้วครับ ตั้งแต่รุ่นปู่ย่านะครับ ก็ยังไม่มีช้างมาถึงนี่ แต่เดี๋ยวนี้น่าจะเป็นเพราะว่าประชากรช้างเยอะขึ้นนะครับ แปลงนี้ก็เวลามาก็จะมากันเยอะๆหน่อย เพราะว่า เอ่อ พวกสัตว์แปลกๆเริ่มมาบ่อยครับ ช้างบ้างหมีบ้างนะครับ ประมาณนี้ ก็เลยค่อนข้างที่จะลำบากในการมาแปลงนี้นะครับ ของที่สวนนะครับจะเป็นที่ดิน เอ่อ เขาเรียกอะไรนิคมนะครับ ไม่ใช่สปก.หรือว่าที่ไม่มีเอกสารนะ เป็นที่นิคมเนี่ยก็คือที่ที่เรา เอ่อ ไปยื่นออกโฉนดได้นะครับ แต่ว่าเรายังต้องครบ อ่า กำหนดเขาก่อน ที่แรกจะเป็นกศนสาม แล้วก็เป็นกศนห้า อย่างเงี้ยครับ พอกศนห้า แล้วก็ไปยื่นออกโฉนดได้เลย อย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ ของเราก็รอยื่นออกโฉนดอยู่นะครับ แปลงสำหรับแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวปลูกมะพร้าวเสร็จแล้วเราไปต่อด้วยการเก็บส้มโอกันนะครับ นี่วันนี้เราก็จะมาเก็บส้มโอทองดีกันนะครับ แปลงนี้จะเป็นเน้นทองดีกับสายน้ำผึ้งนะครับ ที่สวนก็จะมีทองดีสายน้ำผึ้งทับทิมสยามนะครับ ก็จะปลูกแซมๆกับขนุนไว้บ้างก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ พอมีได้ขาย วันนี้ออเดอร์แม่ค้าซื้อไปแกะนะครับ แล้วก็ขายหน้าบ้านบ้างเป็นลูกนะครับ เขาจะแกะแพ็ค วันนี้พนักงานเก็บก็จะมีน้องน้ำหวานนะครับ ส่วนบนต้นนู้นก็เป็นชื่อน้องจิ้งหรีดนะครับ นี่ผู้เชี่ยวชาญ เก็บมาแล้วครับ จะดู อ่า อันนี้ อันนี้พลาดนะครับ พี่เขาก็จะขว้างคืนไปให้ เออ มีพลาดบ้างเพราะว่าฝนมันตกเนาะวันนี้ค่อนข้างยากอยู่ จริงๆต้องใช้กรรไกรตัดนะครับ แต่ทีนี้ว่าลืมกันก็เลยต้อง เอ่อ ปีนเอาก็ระมัดระวังเอา แปลงนี้ที่มายากเพราะว่ามันเป็นพื้นที่ดินเหนียวนะครับ แต่ดีตรงที่ว่ารสชาติมันจะหวานนะครับ ส้มโอ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรมากก็ใส่สูตรเสมอทีนึง แล้วก็ใส่ท้ายสูงทีนึงครับ ท้ายสูงก็จะเป็น สิบห้า สิบ สามสิบ นะครับ เพื่อนๆที่ชอบกินส้มโอ หรือปลูกส้มโอก็ ถ้าไม่ได้เน้นว่าลูกใหญ่อะไรก็บางทีที่สวนอ่ะก็ใส่ สิบห้า สิบ สามสิบ อย่างเดียวไปเลย ก็ลูกค้าก็จะติดใจนะครับ ยิ่งหวานไปใหญ่เลย แต่ลูกก็จะอาจจะย่อมหน่อยอย่างนี้นะครับ จะหวานกว่าสูตรผสมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็มาเก็บส้มโอกัน
If you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I sail the world to find you. If you ever find yourself lost in the dark, you can't see, I'll be the light to guide you. We found out what we made of when we are called to help a friend in need. You can count on me like one, two, three, I'll be there. And I know when I need it, I can count on you like four, three, two, you'll be there. 'Cause
ตอนนี้เราก็เก็บส้มโอเสร็จแล้วนะครับ ก็น่าจะได้ประมาณสัก สองร้อยโลได้ครับวันนี้ที่มาเก็บ อันนี้เป็นชุดสุดท้ายแล้วครับของรุ่นนะครับ ก่อนหน้าเก็บไปเยอะแล้ว อันนี้คือเก็บตกนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปต้องไปล้างอีก วันนี้มีแต่ขี้โคลนเต็มไปหมดต้องไปล้างลูกอีกนะครับ ภารกิจเก็บส้มโอในวันฝนตกเราก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็มาลุ้นตอนขึ้นเขากันนะครับ เดินทางกลับตรงนี้เป็นดินเหนียวนะครับ ปกติก็ ติดบางวันถ้าแบบรถหนักเกินมันก็จะขึ้นยากหน่อย วันนี้ก็สองร้อยกว่าโลก็น่าจะไหวนะครับ อันนี้ก็ให้ลูกน้องขับขึ้นนะครับ ก็มาลุ้นกันว่า จะติดไหมอย่างนี้ แปลงนี้ถึงจะมาลำบากแต่ก็วิวดีมากนะครับ จะเป็นเห็นทิวเขาเลย บรรยากาศดีตลอดครับ เวลาช่วงฝนตกถ้ามาแปลงนี้ และนี่ครับมือขับของเราน้องเกียร์นี่ยกนิ้วโป้ให้ไปหนึ่งรอบสองรอบ ยิ้มเขินดีใจ รอบที่แล้วติดนะครับ ไม่ขึ้นรอบนี้ขึ้น มาอย่างง่ายดาย รอบที่แล้วทุกน้ำครับมันเลยขึ้นยาก แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูแปลง กระท้อนที่เราปลูกไว้ประมาณสักยี่สิบกว่าปีแล้วนะครับ ของที่สวนนะครับ เป็นพันธุ์ปุยฝ้ายและอีล่านะครับ เวลาห่อต้องใช้บันไดถึงสิบหก สิบหก เมตรนะครับ แปดวา เดี๋ยวตอนห่อเราจะพามาดูนะครับ ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในการขึ้นนะครับ ห่อ ก็ค่าห่อก็แพงอยู่นะครับ แต่ก็ต้องให้เขาแหละเพราะมันยากนะครับ ก็แปลงนี้ก็ปลูกตั้งแต่ผมยังเด็กๆอะครับ ต้นก็จะสูงมาก แต่ก็เริ่มทยอยตัดยอดนะครับ นี่ครับ แล้วเราก็ไปกัน ก็ระหว่างกลับนะครับ นี่เจอรถติดขากลับ รถติดรถญาตินี่แหละ รถนานะครับ ก็ติด ดิ้นดิ้นไป ทางลำบากจริงๆนะครับ เนี่ยครับ ถ้าเป็นรถยนต์มาก็ ต้องดิ้นแบบสุดชีวิตอะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องช่วยกันลากช่วยกันเข็นนะครับ เนี่ย ประมาณนี้ก็เดี๋ยว ขอตัวไปช่วย น้า เอารถขึ้นจากหล่มก่อนนะครับ ยังไงก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ